นะครับเนี่ยวันนี้จะมา จะมาทำไอ้นี่ อ่าน้ำพริกชะอมอ่า ทอดไข่อะนะทอดไข่แล้วก็น้ำน้ำน้ำพริกชะอมทอดไข่นะ อ๋อนี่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 เอาชะอมมาจากฝั่งโน้นทำไม สวนสมุยบ้านตะเกตนั่น โอ้เดี๋ยวเรามาเดินมาชมมาดูได้เยอะครับมาเก็บได้เยอะเลยครับนี่ นี่ครับมาดูครับนี่นี่ นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่แก่มาแล้วนี่นี่ นี่ร้านนี่นี่นี่อ่านี่ นี่ครับโอ้โหนี่ได้เยอะเลยครับนี่ โอ้นี่ประมาณสามขีดครับเนี่ยสามขีด โอ้ต้นหนึ่งนะสามขีดเลยโอ้เยอะเลยครับเนี่ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดเด็ดยอดเอาแต่ยอดมันแล้วก็ทอดกับไข่ครับ นะเจียวไข่ครับนะนะเดี๋ยวเจียวไข่ไข่นี่นี่เอาเนี่ยเอาเอาถ้วยมาก่อนเอาถ้วยมาก่อนนี่ เอาเอาเด็ดเด็ดมันลงลงถ้วยนี้นะ นะเดี๋ยวค่อยๆเด็ดนี่ เด็ดลงถ้วยนี้เนี่ยหยิบมาทีละอันเลยโอ้สดๆเลยครับเนี่ยเจ้าอมสดๆเลยโอ้นี่ครับเนี่ยนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่นี่ นี่ครับ นะเด็ดยอดอ่อนๆแล้วนะ นะนี่ครับโอ้สดๆแล้วครับเนี่ยมามากินกันดู มามามาเที่ยวชมดูนะ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ยเนี่ย นะเด็ดยอดเจ้าอมเนี่ยเนี่ย ใบมันเนี่ยนะครับเนี่ย รูดลงไปเลยโอ้นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเจียวกับไข่นะชุบไข่แล้วก็เจียว นะ เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วก็ตำน้ำพริก อร่อยอร่อยกินกันโอ้จุดยอดแล้วนะ นี่ครับ นะ นะโอเคนะ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจนเต็มถ้วยนี่เลยนะโอเคครับนะ โอเคครับเยี่ยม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 นะ เยี่ยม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 นะ แล้วก็ตำน้ำพริก นะเจียวเจียว เอาจะเจ้าอมชุบชุบไข่ทอดก่อนครับนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็มาตำน้ำพริกนะ ตำน้ำพริกนะ นะ ตำน้ำพริกกันอีกทีน้ำพริก จิ้มจิ้มไอ้นี่จิ้มเจ้าจิ้มเจ้าอม เจ้าอมทอดนะทอดไข่นะโอเคนะ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจนเต็มนี้เต็มถ้วยนะครับโอเคครับนะ นะ อ่าโอเคอ่า
เดี๋ยวพ่อกดปิด
อ่า